คสช.มีคำสั่งให้นายประภัสจงสงวนพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยมีผลทันทีด้านผู้โดยสารหญิงชาวพัทลุงถูกเหล็กกั้นเตียงนอนรถไฟหล่นใส่จมูกยุบปี 55 เผยการรถไฟส่งหนังสือลงวันที่ 15 พฤศจิกายนปี 56 แต่ไปรษณีย์ตีตรา 2 กรกฎาคมนี้ปฏิเสธรับความผิดคสช.เดินหน้าบริหารจัดการน้ำทั้งระบบตั้ง 5 อนุกรรมการจัดทำแผนงานในภาพรวมครอบคลุมทั้งปริมาณน้ำระบบงานฐานข้อมูลกฎหมายที่เกี่ยวข้องและการสร้างความรับรู้ของประชาชนโดยน้อมนำแนวทางพระราชทานเรื่องน้ำเป็นหลักในการจัดทำแผนกทมดีเดย์จัดระเบียบผู้ค้าสลากบนถนนราชดำเนินให้ขายได้ถึง 16 กรกฎาคมนี้เพื่อคืนทางให้ประชาชนจัดพื้นที่รองรับ 2 จุดคือหน้าตลาดบองมาเช่และหน้าสำนักงานเขตราชบูรณะให้ขายแทนพร้อมเดินหน้าจัดระเบียบทางเท้าทั่วกรุงในย่านสำคัญโบเบ้ปากคลองตลาดและตลาดนัดจตุจักร
สนับสนุนโดยไดมอนด์บลูผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ 10,000 มิลลิกรัม
ครีมกันแดดสำหรับ